อินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามรมานโทรทัศน์วิชาการขอเชิญท่านติดตามชม โทรทัศน์วิชาการ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อาคารศรีศักดิ์จามรมานสถานเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งจะเป็นที่ตั้งสำนักงานโครงการสอนอินเทอร์เน็ตให้คนตาบอดคนหูหนวกเด็กออทิสติกเด็กฉลาดพิเศษผู้เกษียณอายุและเป็นที่ตั้งของวิทยาลัยการศึกษาทางไกลทางอินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีศักดิ์จามรมานรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจึงจัดทำรายการอินเทอร์เน็ตไอทีนี้ขึ้นเป็นโทรทัศน์วิชาการสอนวิชาไอทีถวายเป็นราชสักการะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีศักดิ์จามรมานเข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการบรรยายเรื่องอินเทอร์เน็ตโดยใช้หนังสือความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตฉบับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและบทโทรทัศน์ชุดนี้จัดทำขึ้นตามแนวทางของหนังสือดังกล่าว
รายการอินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามรมานมีผู้ดำเนินรายการสองท่านคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีศักดิ์จามรมานและอาจารย์พรพิสุทธิ์มงคลวนิช
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศรีศักดิ์จามรมานบุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชียปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และเคยเป็นศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด วิศวกรรมคอมพิวเตอร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
อาจารย์พรพิสุทธิ์มงคลวนิชอธิการบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม
อินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามรมานรายการโทรทัศน์วิชาการในโครงการ ดี แอล เอฟ e-learning เฉลิมพระเกียรติ
สวัสดีครับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเสนอรายการอินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามรมาน และขอแนะนำวิทยากรร่วมคือท่านอาจารย์พรพิสุทธิ์มงคลวณิช
สวัสดีครับท่านอาจารย์ศรีศักดิ์
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอรายงานความเป็นไปได้ในการใช้ระบบการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์ระยะไกลของประเทศออสเตรเลีย มีหัวข้ออะไรบ้างครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูเรื่องต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือเรื่องเกี่ยวกับรายงานความเป็นไปได้ในการใช้ระบบการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์ระยะไกลของประเทศออสเตรเลียซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอเป็นตอนที่สองครับ
ครับก็เป็นบทที่สี่นะครับวิเคราะห์โอกาสของการลงคะแนนเสียงผ่านทางอินเทอร์เน็ตในออสเตรเลียนะครับแบ่งเป็น สี่จุดหนึ่ง เกณฑ์ความสำเร็จ
สี่จุดสอง ต้นทุนการจัดการเลือกตั้งในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่จุดสาม โมเดลการลงคะแนนเสียงผ่านทางอินเทอร์เน็ต สี่จุดสี่ การทบทวนรายละเอียดความสามารถทางด้านเทคนิค
แล้วก็ สี่จุดห้า สถาปัตยกรรมระบบการลงคะแนนเสียงผ่านอินเทอร์เน็ต แล้ว สี่จุดหก ก็เป็นฟังก์ชันการทำงานต่างๆของระบบ iVote
สี่จุดเจ็ด เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยและการตรวจสอบระบบการลงคะแนนเสียงผ่านทางอินเทอร์เน็ต
มาดูบทที่สี่นะครับ วิเคราะห์โอกาสของการลงคะแนนเสียงผ่านอินเทอร์เน็ตในออสเตรเลียหรือ iVote Opportunity Analysis
วัตถุประสงค์ที่สำคัญของระบบการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์จากระยะไกลนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มทางเลือกของช่องทางในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
การอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ รูปแบบที่นับได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดได้แก่ระบบการลงคะแนนเสียงทางโทรศัพท์ครับ
และเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกนะครับ โดยใช้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Assistive Technology ซึ่งเทคโนโลยีการอำนวยความสะดวกมีหลากหลาย และก็มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ และยังรวมถึงการใช้งานโดยผู้ที่พิการ และผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล
มาดูข้อ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เกณฑ์ความสำเร็จนะครับ Success Criteria ครับ เกณฑ์ความสำเร็จสำหรับระบบการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์หรือ iVote นี่ก็มีดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความลับและความเป็นส่วนตัวนะครับ Privacy เพื่อให้เป็น Secret Vote นะครับ เป็นการลงคะแนนเสียงที่เป็นความลับไม่มีใครทราบว่าเราเลือกใครครับ
เกณฑ์ความสำเร็จต่อไปนะครับก็ถือว่า Secret Vote เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลไกของการขับเคลื่อนที่สำคัญของความคิดริเริ่มในการพัฒนาระบบ iVote นะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยในเรื่องเกี่ยวกับความลับและความเป็นส่วนตัว ในตะวันตกนะครับ เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความลับและความเป็นส่วนตัวมาก ดังนั้นนะครับ ระบบ iVote หรือว่าระบบที่ใช้ในทางด้านฝั่งตะวันตกที่ออกแบบขึ้นมาล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับความลับและความเป็นส่วนตัว ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการออกแบบระบบเลยด้วยซ้ำครับ
ปัจจุบันนะครับมีผู้มีความบกพร่องหรือพิการทางสายตาไม่สามารถที่ลงคะแนนลับได้เนื่องจากคณะกรรมการเลือกตั้ง จะแต่งตั้งผู้ช่วยเหลืออย่างเป็นทางการครับ
เพื่อให้ความช่วยเหลือพวกเขาในการอ่านและการทำเครื่องหมายการลงคะแนนในกระดาษลงคะแนน แม้ว่าที่ผ่านมานะครับจะมีการทำกระดาษลงคะแนนโดยมีอักษรเบรลเพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาแล้วก็ตาม
แต่ผู้เลือกตั้งที่ตาบอดไม่อาจทราบได้ว่าจะทำเครื่องหมายลงที่จุดใดนะครับ ระบบ iVote จะช่วยให้การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของผู้ที่มีความบกพร่องหรือพิการทางสายตานะครับ เป็นอิสระและเป็นความลับ
เรามาถึงข้อ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงและการใช้งานนะครับ Access and Usability ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้มีการลงทุนเพื่อที่จะพัฒนาระบบการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์ ดังที่เราได้รู้กันนะครับว่าเขาใช้ชื่อว่า iVote ในประเทศออสเตรเลียนะครับ การลงทุนในครั้งนี้เป็นการลงทุนซึ่งมีวงเงินประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ครับ iVote ไม่ได้แปลว่าข้าพเจ้าโหวตนะครับ แปลว่าอินเทอร์เน็ตโหวตหรืออะไรทำนองนั้น แต่ความจริงมันก็ สื่อความหมายทั้งสองทางนะครับ เพื่อการปรับปรุงระบบในด้านการเข้าถึงและความสะดวกในการลงคะแนน รวมถึงความสามารถในการออกเสียงลงคะแนนอย่างเป็นอิสระด้วยครับ
เรามาถึงข้อ สี่จุดหนึ่งจุดสาม ครับ การรักษาความปลอดภัยและระบบการตรวจสอบ Security Auditability และ Scrutiny นะครับ ในการสร้างความเชื่อมั่นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระบบการเลือกตั้งโดยใช้ระบบ e-vote ดัง iVote ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว
รัฐบาลจะต้องทำให้ประชาชนเห็นว่าระบบการลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์เป็นดังนี้ ข้อหนึ่ง มีความปลอดภัยจากการถูกเจาะข้อมูลและการถูกโจมตีการให้บริการครับ
ข้อต่อมานะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จำเป็นนะครับที่จะมีความสามารถในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็จะมีการลงคะแนนเสียงได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ข้อสามนะครับ ระบบจะต้องมีการตรวจสอบกระบวนการการลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์ทั้งก่อนการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้ง
ข้อ สี่จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ความเท่าเทียมกันนะครับ equality ผู้สมัครทุกคนจะต้องนำเสนอข้อมูล หมายเลขผู้สมัคร พรรคให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรับทราบตรงกันในบัตรเลือกตั้งหรือเอกสารใดๆที่ใช้ในการเลือกตั้งก็ตามครับ
สี่จุดหนึ่งจุดห้า ครับ เรื่องเกี่ยวกับการใช้เวลาและการส่งเสริมนะครับ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Take up and Promotion นะครับ ผู้ที่ดูแลในการเลือกตั้งนะครับ ก็คือหน่วยงานที่ชื่อว่าคณะกรรมการเลือกตั้งแห่งรัฐ New South Wales นะครับ ใช้ชื่อย่อก็คือ เอ็น เอส ดับเบิลยู อี ซี คณะกรรมการดังกล่าวนะครับ จะทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหมดครับ
แล้วก็ส่งเสริมการใช้ระบบการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์หรือ iVote โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีความบกพร่องหรือพิการทางสายตา แล้วก็ผู้พิการอื่นๆ และผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับ
และคาดว่านะครับจะมีผู้ใช้ระบบการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์ในระหว่างจำนวนนะครับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
จากการสำรวจก็พบว่าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้เลือกตั้งที่ใช้ระบบ iVote ถึง หนึ่งหมื่น คน ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีเพียง แปดร้อยห้าสิบ คนนะครับ เพิ่ม สิบ กว่าเท่าเลยนะครับ
เรามาถึงหัวข้อ สี่จุดสอง ครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนการจัดการเลือกตั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ตรงกับการเลือกตั้ง ในปีคศ สองพันสิบเอ็ด ในประเทศออสเตรเลียนะครับ แน่นอนครับว่าในระบบการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ย่อมจะมีค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบที่ค่อนข้างสูง
ในขณะเดียวกันต้นทุนการจัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งกลับลดลง เนื่องจากมีการลดการใช้คน ขั้นตอนการดำเนินงาน ลดขั้นตอนการดำเนินงานด้วยนะครับ แล้วก็ลดการใช้คนด้วยใช้เครื่องจักรแทน แล้วก็ลดสถานที่ด้วย เพราะว่าอาจจะโหวตจากคอมพิวเตอร์ที่บ้านหรือจากโทรศัพท์มือถือก็ได้